หน้าตาบ่สวยเด้อค่ะเด้อแต่ว่า ความอยากเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไป แซลมอนค่ะแซลมอนมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับข้าวบรรยากาศเข้ากับบรรยากาศจ้า เดี๋ยวรอราดน้ำพริกเนาะ สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมื้อนี้ อากาศมันพาไปค่ะ แซลมอนอีกแล้วค่ะแซลมอนมื้อนี้เนาะแซลมอน มาเด้อค่ะเด้อตะเกียบข่อยอยู่ใส่ อันนี้ก็ผักข้างเคียงเนาะค่ะเนาะ สิเอ็ดอยู่ไกลยังหน่อยเนาะ น้ำจิ้มเด้อค่ะเด้อน้ำจิ้มซีฟู้ด สีมือแม่บังอรจ้า มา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 พี่น้องจวดจวด ราดน้ำจิ้มกันเด้อพี่น้องราดน้ำจิ้ม แต่กี้ก็บ่เคยกินเนาะ พอมาลองครั้งก่อนหน้านั้น ก็เลยแบบ เขาท่าอยู่นี่ว่ามีหน้าคนอื่นเคยกิน พริกหยวก อย่าพริกก่อน พริกหยวกนี่ก็ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เขาบอกว่า ต้านไข้หวัดใหญ่คือกัน เห็นเรียบๆแบบนี้ เผ็ดจี๊ดจ๊าดน่าดูเลยค่ะ ลองกับผักอันนี้มั้ง ผักกาดเสียปี <coughs> อร่อยนะเพื่อนๆ มันบ่ค่อยฉุนแห้งอ่ะ วันนี้ว่าจะไปหาไอ้ผัก ล็อกเก็ต มันสิฉุนๆจักหน่อยเนาะล็อกเก็ต ส่องกันกับตัวนี้แหละ ลองกินผักใส่น้ำหลายๆ อันนี้ใส่น้ำหลายๆ ใส่มันอิ่มท้อง อย่าบ่กินข้าวแลงเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งว่าสิได้บ่ แต่พูดถึงมื้อนี้บ่ทันได้กินข้าวจักเทื่ออยู่ บ่ไหวบ่ไหว <coughs> เสื้อผ้าข่อยเสื้อผ้าเก่าข่อยใส่บ่ได้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หั่นบ่งามดอกค่ะ หั่นบ่เป็น เป็นคนใจฮ้อน โอ้ จิตจานาดู ลมออกหูเลยพี่น้อง เผ็ด บ่คิดว่าเจ้าของสิมากินแบบนี้บ่คิดว่าเจ้าของสิกล้ากินแบบนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บ มันเผ็ดแห้งแซ่บ น่าหนา หวานหวาน เส้นใหญ่ๆหวานหวาน ปลามันสดๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเด้อ เป็นครั้งที่สองของการกินแซลมอน ในวันฝนตกนะคะเนาะ
Yellow submarine.
วันนี้ฝนตก อากาศหนาวเย็นก็เลยแบบว่า ฝากมาเป็นกำลังแรงใจคุณยายเด้อค่ะเด้อ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อไป ติดตามกับคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้คุณยายด้วยค่ะเด้อ กดกระดิ่งเป็นรูปสันๆติ๊งๆ เวลาคุณยายมีหยังลงก็สิได้ มาพบมาพ้อกันเนาะค่ะเนาะ มาให้กำลังแรงใจกันเช่นเคย แต่สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อที่มาให้กำลังแรงใจ ขอให้ทุกๆคนประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อบ่เจ็บบ่จนเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
That was brilliant by herself. Really good.
Just out loud, I think there's probably about 4 or 5 there jumped out.
She didn't know. It's meant to say Asia instead of India. So,
Yeah.
things like that.
Yeah.
It's fine margins.
It is fine margins, you're right. That's what the final's all about. Now remember, the Nut Patrol gets a question wrong and Anne gets it right. You're pushing back one step. It's now time for the final chase. Airport serves what Danish city?
Copenhagen.
Correct. In Waddington played Percy what TV soap?
Coronation Street.
Correct. Who was the first stepmother of Queen Elizabeth I?
The first stepmother would have been Anna Cleves.
Stop the clock. That was wrong. Top time. Here we go. Who was the first stepmother of Queen Elizabeth I? Clint Howard.
No, it's Jane Seymour.
Jane Seymour. All that and juggling an acting career as well.